สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผมมาพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานนะผมมื้อนี้พาพี่น้องมากินตำซั่วกุ้งดองซีอิ๊วนะครับพี่น้องซื้อมากับร้านที่เพิ่นขายปูไข่ดองนั่นล่ะพี่น้องนะครับตำกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีว่าซั่นว่านะครับบ่รู้สิเฮ็ดหยังมันโตน้อยโพดนะครับที่แรกว่าสิซื้อมากินกับซีฟู้ดแซ่บๆนั่นล่ะแต่ว่ามันโตน้อยก็เลยจัดการตำเลยนะครับอยู่ข้างหน้านี่ล่ะนะครับพี่น้องเนาะ ผักเฮามี ผักขาครับผมหรือว่าชะอมนะครับเหม็นๆหอมๆนะครับแล้วก็มีผักบุ้งนะครับปลูกเองนะครับพี่น้องแล้วก็มี ผักอีตู่นะครับพี่น้องผักอีตู่ <coughs> ขออภัยครับพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับ คือเก่าคือแซ่บเส้นเดิมนั่นแหละครับพี่น้องเส้นบักหุ่งเส้นขนมเส้นเฮาล่ะเอาแทนเส้นบักหุ่งนะครับ มาแซ่บนำกัน นัวมาก ปลาแดกปลาร้าแซ่บมาก ขายเหมือนเดิมนะครับ ลืม กระเทียมโทน นะครับ กระเทียมโทนดองน้ำผึ้ง KrooNote นะครับ พี่น้องสนใจสั่งได้ สรรพคุณเยอะมากนะครับพี่น้องเนาะ หลักๆก็คือเรื่องซอย ลดอาการไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะครับ ซอยบ่ให้เลือดจับกลุ่มกันเป็นลิ่มกันก็ได้นะครับพี่น้อง หลายๆคนก็น่าสิรู้อยู่ดอก กระเทียมโทนมัน สรรพคุณหลายเนาะพี่น้องขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้คือพี่น้องมีมาสั่งมารอบสองแล้วหลายเจ้าแล้วหลายคนแล้วนะครับสั่งสองรอบรอบสองรอบแรกก็ไปซิมลองเบิ่งว่าซั่น รอบนี้ติดใจ กินง่ายครับ ไม่หวานไม่เปรี้ยวเกินไป นะครับ แซ่บพี่น้อง เสียงนกหยังน้อ <laughs> อากาศดี ครึมๆจักหน่อย ที่ผมเคยกินสดๆนี่พี่น้องมึง กินได้สูงสุด3เม็ด แต่อันนี้เนี่ยเรากินได้เลย ขั้นต่ำมื้อละ10เม็ด กุ้งประมาณ20กว่าตัวไปแล้วครับพี่น้อง มันหังตัวน้อยครับ เบิ่งอยู่ใน <laughs> รูปมันตัวใหญ่เนาะ ผักอีตู กินกับขนมเส้นถือกัน กับน้ำยาข้าวปุ้น ข้าวปุ้นน้ำยา เข้ากันดีครับ มื้อนี้ลองเอามากินกับตำลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด แซ่บแซ่บ มื้อเช้ายังไปเบิ่งผักขาป่งอีกแล้ว จอนซ่อนครับ เปลี่ยนทางก่อน มันสิเคียง เห็นอยู่ดอกเนาะครับเนาะ สุดยอด แซ่บครับ น้ำมัน อันนี้ปักไหมพี่น้อง น้ำมัน ผักขา ปัก แซ่บเลย ผักขาต้นเดียวต้นน้อยๆหนึ่งก็ได้กินหลายคัก ว่าแต่ฝนตกบ่ต้องห่วงเลย สุดยอด แซ่บพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บ มื้อนี้สิออกกำลังกาย คันบ่ตั๋ว <laughs> ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่เป็นห่วง บ่ว่าสิเป็นเรื่องสุขภาพนะครับผม เนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ มื้อนี้กินบ่หลายเม็ดอะ กินได้ทุกมื้อแฮ่งดีครับ คันกินสดๆ นี่มันกินยากพี่น้อง เราต้องกินแบบดองนี่ล่ะ เฮ็ดเองก็ได้ ดองเองก็ได้นะครับ ผมนี่แฮ่งเป็นตากินหลายกว่าหมู่ เพราะว่าหยังติ กินอาหารทะเลดู๋ครับ มันช่วยลดคอเลสเตอรอลนำ ผู้ใดกินสดได้พอห้าเม็ดนี่ ผมนับถือ เพราะว่ากินแบบสดๆ มันสิแบบว่าหืน แล้วก็เผ็ดนะครับ มีคลิปหนึ่งที่ผมกินคลิปหยังน้อ จนน้ำตาแตก ก้อยเนื้อบ่ บ่แน่ใจ จนน้ำตาแตก สุดยอด เกลี้ยง กินยามใดก็พอดีอิ่มคักแน่พี่น้องเอ้ย พอดีแซ่บ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้การติดตามรายการของผม หากว่าผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยพี่น้องไว้ ณ ที่นี้นะครับเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กันแหน่ก็แล้วกันนะครับพี่น้อง เอ้า คลิปนี้ขออนุญาตฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ